รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือกระทรวง DES ค่ะ วันนี้แถลงนะคะ กล่าวถึงกรณีพบผู้ถือบัตรเครดิตและบัตรเดบิตจำนวนมาก ประสบปัญหาในการชำระเงินโดยที่ไม่ได้ทำธุรกรรมด้วยตัวเองค่ะ จากข้อมูลการตรวจสอบของธนาคารแห่งประเทศไทย ยืนยันได้ว่าการตัดเงินจากบัญชีลูกค้า ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของธนาคาร และไม่ได้ถูกบุกรุกหรือว่าโจมตีด้วยระบบแฮกเกอร์นะคะ แต่เป็นผู้ใช้บริการที่ไปให้ข้อมูลกับผู้ขายเองค่ะ โดยปัญหาเกิดจากที่ประชาชนซื้อสินค้าทางออนไลน์นะคะ แล้วก็ถูกเจ้าของร้านค้าออนไลน์เนี่ยลักลอบนำข้อมูลส่วนตัวไปใช้ ตัดเงินจากบัญชีบัตรมากกว่า 1 ครั้งค่ะ ซึ่งถือเป็นการฉ้อโกงแล้วก็ยักยอกทรัพย์ พร้อมทั้งระบุว่าถ้าแบงก์ชาติหรือว่าธนาคารใด ตรวจสอบแล้วพบว่ามีผู้ใดที่เกี่ยวข้องในกระบวนการนี้ ขอให้ส่งข้อมูลกลับมาค่ะ โดยทางกระทรวงดิจิทัลและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจจะติดตามดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ทั้งนี้นะคะได้เตรียมที่จะประสานงานผ่านธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ เพื่อขอให้ธนาคารนั้นดูแลการทำระบบให้มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้น ในส่วนที่เป็นระบบการชำระเงินกับร้านค้า และก็ทำให้มีมาตรฐานมากขึ้นด้วยค่ะ ไม่ให้มีการตัดบัญชีกันแบบง่ายๆ รวมถึงการหารือกับผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ หรือว่า ETDA บังคับใช้กฎหมายในเรื่องนี้ต่อไปด้วยพร้อมเตือนประชาชนนะคะว่าก่อนจะให้ข้อมูลบัตรกับใคร ต้องดูความน่าเชื่อถือก่อนที่จะให้ข้อมูลไปค่ะ กรณีบัตรเครดิตนั้นมีรอบตัดบัญชี ถ้าเรารู้ก่อนก็จะสามารถยกเลิกได้ทัน แต่ถ้าเป็นบัตรเดบิตจะตัดเงินออกไปเลย ดังนั้นเนี่ยต้องระวังไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวกับใครง่ายๆนะคะ ส่วน SMS ฉ้อโกงที่เมื่อคลิกเข้าไปดูแล้วเนี่ยอาจจะถูกดูดข้อมูลส่วนตัวแล้วก็เอาไปใช้หักเงินจากบัญชีได้นั้น ทางกระทรวงได้มีการประสานไปยังกสทช.ค่ะ แล้วก็ผู้ให้บริการค่ายมือถือทุกค่าย ให้ตรวจสอบ หากพบว่าเป็นการส่ง SMS ที่ไม่เหมาะสมหรือว่าผิดกฎหมาย ก็ให้บล็อกหรือว่าปิดกั้นทันที ซึ่งปัจจุบันนะคะ ทุกฝ่ายก็ยอมรับหลักการนี้แล้ว และกำลังพยายามดำเนินการอยู่ค่ะ